สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่2นะคะทุกคนยานั่งเฉยๆยากินยาไปยัง กินยายัง กินแล้ว ไหนมียาอะไรมั่งเนี่ยดูสิโอ้ยดมยา เนี่ยทุกคนมีอาเขากินยา มียาบำรุงตับก็มียาบำรุงเลือดนะคะ ก็กินให้ครบกินมาตั้งแต่วันที่20แล้วทุกคน ก็กินเยอะนะ กินให้ครบวันที่3เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็ไปตรวจ เลือดเจาะเลือดอีกทีนึงมีอาก็เจ็บตัวอีกแล้วทุกคนพรุ่งนี้ ตัวยิ่งเล็กๆอยู่ ไหนมาดูเจ้าของยาดิกว่าจะป้อนยาได้นะทุกคน ต้องเอายา มา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ยัดเข้าไปในมันม่วงหรือมันญี่ปุ่นหรือขนมอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องทำเป็นแย่ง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 ตามคลิปเลยค่ะทุกคนน้องถึงจะกินไม่งั้นเขาไม่กินเลยทุกคนนี่ใส่ชุดสวยจะไปไหน ใส่ชุดสวยจังเลยวันนี้จะไปไหน นอนอยู่บ้านเหรอ ง่วงนอนแล้วพอกินยาเสร็จแล้วกินขนมเสร็จแล้วเขาก็จะเล่นกับฟั่นเฟือนนะคะ ฟั่นเฟือนคือตุ๊กตาของน้องมีอานะคะ ชิวาว่า Unlimited นะคะทุกคนหายดียัง นี่แผลดูแผลดิ แผลก็20วัน จะครบ20วันแล้วทุกคน ไปดูผักไหมไป ไปเร็วเร็วลุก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 ไปดูผักไปดูผัก ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ไปเหรอ ไม่หน้าบ้านเราไป เฉื่อยยังเยยวันนี้เป็นนางฟ้าเหรอคะ กิจวัตรประจำวันน้องนะคะตื่นมาเล่นตุ๊กตากินน้ำฉี่เดินเล่นนอน แล้วก็ออกไปรับแดดนะคะทุกคนช่วงนี้เบาๆ เพราะว่ายังไม่หายดีเนาะ ไปดูผักไปหมามีปลูกผักไว้อะตายหมดแล้วมั้งไม่ได้รด มามางอแงอะไร นี่ทุกคนไม่ยอมเดินให้มามีอุ้ม ให้มามีอุ้มอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะ รดน้ำคะน้านะ
ผักกาดงอก
มีอาเช็คอินไปก่อน ทุกคนมีความจะอวดเนาะ ไปซื้อคะน้าแคลมา2ต้นเนี่ย เขาขายต้นละ40 บาท เอาลงกระถางใหญ่แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าอ่ะทุกคน อันนี้เป็นแบบใบหยิกเนาะ ใบหยิกแล้วก็อันนี้ใบตรงก้านตรง น้องไม่ดูเหี่ยวเดี๋ยวเราจะรดน้ำนะ แบบรสโชยๆนิดๆนะพอแล้ว มีอาวิ่งเข้าบ้านไปแล้ว วันนี้แปลกไม่ค่อยเดินเลยอะแล้วก็กินน้ำเยอะด้วยอะ แล้วก็ผักกาดนะทุกคนเนี่ยปลูกไว้ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า มันดูแบบว่าเหมือนจะไม่โตเลยปลูกไว้2กระถาง3กระถางเนี่ย วันนั้นรดน้ำแรง แล้ว ล้มไปหมดเลย เป็นอะไรอะลูก จะเข้าบ้าน น้องจะเข้าบ้านเหรอ มันก็แบบฟันเฟือนเหรอเอาปากเข้าไป โอ้ยออกไปไม่ถึง2 นาทีเลยทุกคน ไม่เดินด้วยวันนี้ เอาไป ไปเล่นกับฟันเฟือนเหรอเอาเล่นเล่นเล่นอะ นี่เข้ามานี่น้องจะเล่นกับฟันเฟือนใช่ไหม โอ้ยเอาไป จุดู แค่นี้แหละอยากเล่นกับฟันเฟือนร้องเข้ามา เล่นกับฟันเฟือนโอ้โห นี่แหละจุดประสงค์ พอแล้ว เอาพี่ฟันเฟือนไปเก็บแล้วลูกเล่นเยอะแล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเล่นอีกนะ ดูทุกคนตามหาฟันเฟือน มานอนทีเนี้ยนอนกลางวันได้แล้ว ไม่หายนะคะ เดี๋ยวน้องไม่หายนะ มามิจะเป็นหวัดนะเนี่ยอากาศเปลี่ยนอีกแล้ว เสียใจ เสียใจไม่ได้เล่นพี่ฟันเฟือน มานอนตรงเท้าหมามีเลยอะ นอนกลางวันแล้วทุกคนเดี๋ยวให้นอนก่อน อุ๊ยอะไรคะเนี่ย มาดู อาหารมีอามาแล้วอาหารหมาแก่ทุกคน เหมาะสำหรับน้องหมาทำหมันอายุมากพักฟื้นนะคะกินข้าวยากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่นะ ตักอาหารแบบนี้ แต่ว่าเราจะเอาไว้ใส่น้ำให้ลูกกินอ่ะลูกดู ว้าวไม่มีอาหารในนี้เลย <laughs> เอายาสำรวจเลย อาหารของลูกน่ะ นั่งลงตรงนั้นเลยนั่งลงนะนั่งไกลกันแท้ มาดู บ่ายแล้วทุกคน เราก็ชงกาแฟดำ แล้วก็กินกับมันญี่ปุ่นอบนะคะ อบจนไหม้เลยอะ่ะ แล้วก็กล้วยอบไหม้เหมือนกัน แล้วก็มีข้าวต้ม แล้วก็ไข่เนาะ กินง่ายๆนะคะทุกคน แล้วก็คนสวยก็นั่งอยู่ตรงนั้น โอ้ น้องอยากกินอะไร ฮะ กินอะไรดี ยังร้อนอยู่เลยอ่ะลูก เดี๋ยวให้มีอากินมันญี่ปุ่น มาแล้ว ลิ้นยาวมาแล้ว อ่ะ ถ้ากินจะทำไงคะ ถ้ากินต้องทำไง เอา ไม่ขอกันเลย โอ้โห อร่อย อร่อยไหมอ่ะ กินไม่เรียกใครเลย
ได้เวลากินยาแล้ว ได้เวลากินยาแล้ว อันนี้เป็นยาที่ต้องป้อนน้องนะ เราก็จะเอายาใส่ไว้ในมันนี่ ป้อนทำเป็นก้อนกลมๆไว้ ได้ยาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาไปป้อนมีอากัน มา มีอาอยู่ไหน นี่นะเจ้าของขนม เจ้าของยา ไหนดูสิ กินก้อนไหนก่อน ก้อนนี้ ก้อนนี้ ไม่กิน แย่ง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  แย่ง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  ขอจัดการกับยาก่อนนะคะทุกคน เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากเลยมีอาบอก กินได้ 5 เม็ด อ่ะ ให้รางวัลนะ เป็นมันญี่ปุ่นหวาน อ่ะ เล่นเลย กินยาเสร็จแล้วก็เล่นตุ๊กตาไป อ่ะ ไป เริ่มเลย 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 เล่นเลย โอ้โห สนุก ง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้ว อ่ะ นอน นอนหยับแล้วอ่ะลูก ง่วงนอนทุกคน เข้ามานอนในเบาะ มานอนเล่นนะ จริงๆแล้วต้องไปนอนที่บ้านเขาเนาะ นอนตรงนี้ก่อนนะคะ
ตอนนี้น้องมีอาหลับไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ